ดีเด้อมื้อนี้ครูปล่อยเฮาเร็วเฮาจะได้ไปหายางตลาดนัดไปมึงฝากไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว
เออถ่ากูจะข้าวก่อนเด้อ
เออเออเออ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เอาอีหลามาพอดีเลย มากินข้าวก่อน แม่เฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าพอดีเลยนี่
กินเลยแม่ ข่อยสิพาไปเล่นน้ำหมูพุ่น หมูข่อยถ่ายอยู่หน้าบ้าน
เอาคือบ่กินข้าวจะค่ำก่อน
บอบออย่ามาหาอยากน้ำไหล ภาษาเขาซื่อๆน่ะกินมือใดก็ได้ดอก ข่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าละ ข่อยไปก็ได้แม่
เอาพลอย อีหลาไปหาซื้อยาให้แม่จะข้าวแน่ แม่ปวดขาอีกแล้วนี่ เส้นมันเยืด ไปซื้อยามาให้แม่จะข้าวได้ไป
แล้วสิให้ข่อยไปซื้อยาหยังมาให้
ยามังกรดำเพิ่นคือว่ามันดีคักแท้นั่นพ่อตาเลิศคุ้มในบ้านหั่นนะแต่ก่อนเราก็ปวดขาคือแม่นี่ล่ะเรากินบ่โดนเดี๋ยวเนี้เราย่างไปไสมาไสก็สะดวกสบายแล้วอีหลาไปซื้อมาให้แม่จะข้าวเด้อ
แล้วสิให้ข่อยไปหาซื้อจากไสบัดนี้ กะข่อยเฝ้าอยู่ พุ่นน่ะ หมู่ข่อยกะทายอยู่หน้าบ้านพุ่น
นี่แม่ร้านค้าอยู่ในหมู่บ้านเท่านี่แม่ก็น่าจะมีอยู่ดอกเอาอีหลาไปซื้อมาให้แม่จะข้าวเด้อ
โอ้ยบ่บ่บ่ไปหาซื้อเอาเองโลด
เอาไปหาซื้อมาให้แม่จะข้าวเด้อแม่ย่างสิบ่ไหวแล้วนี่ เอาเร็วๆ
โอ้ย ก็บอกว่าบ่บ่ เว้ายากแท้แม่นี่ โอ้ยไปหาซื้อเอาเองโลด
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาทย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำนะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกข้างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม
เออพลอย ตอนยังเฮียนน่ะแม่เธอเป็นหยัง
โอ้ย ก็ใส่กูไปซื้อยา
เอ้า แล้วเป็นหยังคือได้กินยาล่ะ
กับปวดขาปวดเข่าภาษาผู้เฒ่านั่นล่ะ
คือว่าไปหาซื้อให้เล่า โอ้ยฉันเห็นไทบ้านกิน ยากระใสเส้นตามังกรดำหาซื้อง่ายขึ้นอย่างนี้กินข้าวเดียวเดี๋ยวละแม่เธอก็เศร้า
โอ้ยมึงว่าต้องเป็นห่วงแล้วดอกแล้วยังยังเนี่ยอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปเดินหาซื้อเองนั่นล่ะไปไปไป
เอา ถ้าเราย่างได้เราก็สิใส่เธอ มันหน้าที่ของลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่ดิพ่อย ถ้าเกิดเธอบ่ดูแลยามนี่เธอจะไปดูแลยามใด เธอดีเด้ ยังมีพ่อแม่คอยเป็นห่วง คอยได้ดูแลอยู่ บ่คือฉัน
มึงคือว่าจั่งซี้ แม่งไปไส
ซื้อสินมาฝากยีแม่ไม่ได้ผืนงามๆ แล้วต้องมักแท้เลย แม่ ถ้าไปใส่วะก็เงียบแท้ ห้องน้ำอยู่ตีคือห้องน้ำโดนแท้ แม่
แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่ หาหยังเทียมพ่อบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัว ขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่
เออเออเออ
เสียใจ
ข้าสันกูไปหาแม่ก่อนเด้อ
เออ ไปเฝ้าไป
แม่ ข่อยมาแล้ว แม่ เจ้าอีสาย ข่อยซื้อยามาให้แล้วเด้นี่ อีแม่
พลอยมึงหาไผอ่ะ
หาแม่กูนี่ล่ะมึงเห็นแม่กูบ่
อ๋อ แม่มึงเล่าย่างเขาไปซื้อยาในหมู่บ้านพูนน่ะพูนกูเห็นย่างเขาไปแต่โดนล่ะ
เอาติเออขอบใจหลายๆเด้อ เกิดอีหยังขึ้น
เลาตายแล้ว
อย่าปล่อยจนเห็นดงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่กี้ตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกหันอยากเฮ็ดนำอีแม่ลูกอยากเฮ็ดนำ
แม่ อีแม่ เดือก่อนอีแม่ คอยก่อนเด้อ
คือทอดเด้แม่อยู่หม่องใดลูกอยากตอบแทนพระคุณ
อย่าฟ้าตายคอยก่อนเด้อ
อีแม่ หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ
อย่าตื่นขึ้นมาก่อน
ยกมือใส่หัว ขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ลูกได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว